ในค่ำคืนนี้เรากำลังเฝ้ามองหนึ่งในเหตุการณ์ล่มสลายของกองกำลังรัสเซียที่รวดเร็วและรุนแรงที่สุดตั้งแต่สงครามเริ่มต้นมา เหตุการณ์ที่ไม่ใช่การถอนกำลังตามแผน ไม่ใช่การถอยแบบสับสนไร้ทิศทาง แต่เป็นการพังทลายทั้งกองรบภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง อย่างสมบูรณ์แบบ จนผู้วิเคราะห์ทางทหารทั่วโลกชี้ว่านี่อาจเป็นสัญญาณชัดเจนที่สุด ว่าแนวรบของรัสเซียบริเวณดอนเนตสก์เริ่มแตกร้าวจากภายใน ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียด ขอเชิญทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่อง และอยู่กับเราไปจนถึงท้ายรายการ เพื่อไม่พลาดทุกช่วงสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ทั่วไป เพราะกองทัพยูเครนสามารถปิดล้อมกองพันรัสเซียจำนวนราว สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ นายได้อย่างเฉียบพลัน การปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับการยืนยันจากหลายแหล่งอิสระ ทั้งภาพถ่ายดาวเทียม วิดีโอ ระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ และข้อมูลข่าวกรองหลายชุดที่ตรงกันอย่างน่าตกใจ กองพันรัสเซียถูกตัดขาดจากการสื่อสาร ถูกปิดเส้นทางลำเลียงเสบียง และถูกทิ้งให้อยู่ในสภาพไร้การควบคุมของผู้บังคับบัญชา จนท้ายที่สุดโครงสร้างการรบของทั้งหน่วย พังทลายลงเหมือนกำแพงที่ถูกทุบแตกจากด้านใน บางนายยอมจำนน บางนายพยายามหลบหนี และบางนายก็ละทิ้งตำแหน่งโดยไม่แม้แต่จะสู้ต่อ จุดเริ่มต้นของค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่รายงานข่าวสนามรบทั่วไป แต่เป็นประกาศชัดว่าแนวรบที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่งของรัสเซียอาจกำลังสั่นคลอนครั้งใหญ่ และโลกกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดว่าเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนทิศทางสงครามได้มากเพียงใด ชัยชนะของยูเครนในปฏิบัติการปิดล้อมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จเฉพาะจุด แต่กลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดแนวทางการรุกใหม่ในพื้นที่ดอนเนตสก์แนวป้องกันของรัสเซียที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่ง เริ่มเผยให้เห็นช่องโหว่หลายแห่ง เส้นทางที่ถูกมองว่าไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ กลับกลายเป็นช่องทางที่ยูเครนสามารถใช้ขยายพื้นที่ควบคุมได้อย่างเต็มที่ นอกจากประโยชน์ด้านยุทธศาสตร์บนแผนที่แล้ว ผลลัพธ์ครั้งนี้ยังสร้างแรงกระตุ้นด้านจิตใจให้กับทหารยูเครนอย่างมหาศาล พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองว่าสามารถล้มหน่วยรบของรัสเซียได้ด้วยการวางแผนที่แม่นยำ ไม่จำเป็นต้องพึ่งกำลังจำนวนมาก แต่ใช้ความคล่องตัวและความได้เปรียบด้านข่าวกรอง เพื่อพลิกสถานการณ์ให้เข้าทางได้ในเวลาอันรวดเร็ว หน่วยข่าวกรองของชาติตะวันตกก็ให้ความสนใจอย่างมาก นักวิเคราะห์จากสหรัฐยุโรปและองค์การนาโต้ระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นสัญญาณว่ากองทัพยูเครนได้กลับมาครองความริเริ่มในสนามรบอีกครั้ง จากเดิมที่ต้องตั้งรับอย่างยืดเยื้อ ตอนนี้ยูเครนเนี่ยเริ่มเป็นฝ่ายกำหนดจังหวะการรบ และรัสเซียต้องตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ยูเครนเป็นผู้สร้างขึ้น นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังมองว่าปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของสงครามไปสู่รูปแบบใหม่ ซึ่งเน้นความยืดหยุ่น ความแม่นยำ และการใช้ข้อบกพร่องของศัตรูให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในไม่กี่ชั่วโมงแสดงให้เห็นว่า ยุทธวิธีสมัยใหม่สามารถเอาชนะกำลังรบที่เหนือกว่าได้ หากดำเนินการด้วยข้อมูลและจังหวะที่ถูกต้องสำหรับยูเครนนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เป็นข้อความที่ส่งไปถึงโลกว่าพวกเขายังคงมีศักยภาพในการสร้างความเปลี่ยนแปลงบนสนามรบ และยังไม่ยอมปล่อยให้สงครามนี้ถูกตัดสินโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงลำพัง ความล่มสลายของกองพันรัสเซียเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ไม่ได้เกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่หรือการโจมตีหนักหน่วงใดๆ แต่เริ่มต้นอย่างเงียบงัน ทีละเล็ก ทีละน้อย ตลอดช่วงเวลาเกือบสองสัปดาห์ช่วงเวลาที่โดรนลาดตระเวนของยูเครนจับสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่คนทั่วไปอาจมองข้ามไป แต่สำหรับผู้เชี่ยวชาญทางทหารแล้ว นี่คือสัญญาณเตือนสำคัญของการเสื่อมถอยภายในหน่วยรบ ตอนแรกภาพที่โดรนบันทึกได้ก็ยังดูปกติ แนวสนามเพราะมีทหารประจำ จุดตรวจถูกเฝ้าระวัง เสบียงถูกลำเลียงเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แต่ไม่นานหลังจากนั้นรูปแบบใหม่ที่น่ากังวลก็เริ่มชัดเจนขึ้นจำนวนชุดลาดตระเวนลดลงอย่างผิดสังเกตจากเดิมที่ออกเดิน แปดสิบ นาย เหลือเพียง สามถึงสี่ นายต่อชุด การเคลื่อนไหวของเสาวิทยุสื่อสารก็น้อยลงเรื่อยๆ สัญญาณว่าระบบควบคุมและการสื่อสารเริ่มถูกจำกัด การลำเลียงกระสุนที่เคยเกิดขึ้นทุกสองวันกลับยืดออกไปถึงห้าวัน แสดงให้เห็นว่าเส้นทางส่งกำลังบำรุงเริ่มสะดุด และกองพันเริ่มเผชิญภาวะขาดแคลนที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับหน่วยแนวหน้า โดรนยังจับภาพทหารรัสเซียที่เดินอย่างเชื่องช้าเหน็ดเหนื่อยใช้ลังเสบียงที่ดูเหมือนเติมไม่เต็ม และที่สำคัญคือการหันไปใช้ยานพาหนะพลเรือนเพื่อขนของ สัญญาณชัดเจนของวิกฤตเชื้อเพลิงในหน่วยรบ เมื่อรวมเข้ากับท่าทีอ่อนล้าของทหารแต่ละคน จึงไม่ยากที่จะสรุปว่ากำลังใจลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องสำหรับกองทัพยูเครน นี่ไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่คือโอกาสเชิงยุทธศาสตร์ ยูเครนวิเคราะห์ทุกความผิดปกติ ทุกจุดอ่อน ทุกช่องว่างเล็กๆ ที่ปรากฏขึ้นในระบบของรัสเซีย จากนั้นเริ่มวางแผนอย่างละเอียดเพื่อโจมตีจุดบกพร่องเหล่านี้ให้แตกเป็นเสี่ยงๆในเวลาที่เหมาะสมที่สุด และเมื่อวันนั้นมาถึง หน่วยรัสเซียที่เคยยืนหยัดบนแนวรบกลับถูกเปิดโปงว่าอยู่ในสภาพอ่อนแรงกว่าที่ใครคาดคิด ปฏิบัติการปิดล้อมกองพันรัสเซียไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงคำรามของรถถังหรือการระดมยิงปืนใหญ่ หากแต่เริ่มจากความเงียบลึกจนแทบไร้ร่องรอย เป็นความเงียบที่ค่อยๆบ่อนทำลายความมั่นใจของศัตรู โดยที่พวกเขาไม่ทันรู้ตัว ยูเครนรู้ดีว่าการเคลื่อนไหวที่โจ่งแจ้งจะทำให้รัสเซียตื่นตัว ทมังจึงเลือกแนวทางที่แหลมคมและพิถีพิถันกว่ามาก ขั้นตอนแรกคือการโจมตีเส้นทางส่งกำลังบำรุงหลักของรัสเซีย ซึ่งเป็นถนนในป่าที่ใช้ลำเลียงกระสุนและเสบียงเข้าสู่แนวหน้า ยูเครนจงใจไม่ทำลายถนนสายนี้จนใช้การไม่ได้ แต่ยิงให้เกิดหลุมเป็นช่วงๆพอให้ยานพาหนะต้องชะลอหรือหยุดซ่อม ซึ่งสำคัญมาก เพราะมันทำให้รัสเซียไม่ตระหนักว่ากำลังถูกเล็ง เป็นเป้าหมายในยุทธการขนาดใหญ่ เป็นการตัดขาดโดยไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวว่าถูกตัดขาด จากนั้นโดรนของยูเครนเริ่มโจมตีสองจุดสังเกตการณ์หลักที่อยู่ทางปีกซ้ายและขวาของกองพันรัสเซีย ระเบิดขนาดเล็กถูกปล่อยลงอย่างแม่นยำ พอที่จะทำลายอุปกรณ์และกำลังพลในจุดนั้น แต่ไม่แรงพอให้เกิดเสียงหรือแรงสะท้อนที่นำไปสู่การเตรียมพร้อมรบในวงกว้าง เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากนั้นกองพันรัสเซียก็เหมือนกับคนที่ตาบอดข้างหนึ่งและหูดับอีกข้างหนึ่งโดยไม่รู้ตัว เมื่อสายตาและหูของศัตรูถูกทำให้พร่ามัว ยูเครนจึงเริ่มขั้นตอนสำคัญที่สุด การเคลื่อนกำลังเงียบ ในเวลาเกือบตีสี่ หน่วยลาดตระเวนยูเครนขนาดเล็กเพียง หกสิบสอง นายต่อกลุ่มค่อยๆแทรกตัวเข้าไปตามแนวต้นไม้ เสียงฝีเท้าถูกกลืนหายไปในความมืด เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การโจมตีทันที แต่คือการเข้ายึดตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์ด้านหลังของกองพันรัสเซีย เพื่อสร้างครอบของกับดักที่ยังไม่มีใครล่วงรู้ ทีละกลุ่ม ทีละตำแหน่ง กองกำลังยูเครนค่อยๆขยายวงโอบล้อมเหมือนเงาที่แผ่กว้างออกไปโดยไม่มีเสียงเตือนภัยใดๆ จนกระทั่งดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้า วงโค้งของการปิดล้อมก็ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ วงล้อมที่รัสเซียไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยิน และไม่เคยจินตนาการว่ามีอยู่จริง ในขณะที่รัสเซียยังเชื่อว่าตนเองยืนอยู่บนแนวป้องกันที่มั่นคง ยูเครนได้เปลี่ยนพื้นที่รอบกองพันนั้นให้กลายเป็นเขตไร้ทางหนี ที่พร้อมจะปิดประตูทุกทิศทางในเวลาเพียงชั่วอึดใจ ต่อมา นี่คือรากฐานของปฏิบัติการปิดล้อม การรุกที่ไม่ต้องใช้เสียงดัง แต่ใช้การควบคุมพื้นที่ด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตร เวลา หก ยี่สิบสอง น คือวินาทีที่เปลี่ยนชะตากรรมของกองพันรัสเซียทั้งหน่วย ในช่วงขณะเดียวกันนั้น ปืนใหญ่ของยูเครนได้ยิงเป้าหมายเพียงจุดเดียว บังเกอร์สื่อสารของกองพัน ศูนย์กลางที่เชื่อมโยงผู้บังคับบัญชากับหน่วยรบ ปลายกระสุนตกลงอย่างแม่นยำ ราวกับถูกนำด้วยเลเซอร์ เกิดกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นเหนือสนามเพลาะ และเพียงไม่กี่วินาทีถัดมา ระบบสื่อสารทั้งหมดก็เงียบลงราวกับถูกตัดสายชีวิต เสียงสื่อสารของรัสเซียที่ยูเครนดักฟังได้ เผยให้เห็นความโกลาหลทันทีที่เกิดการตัดขาด ผู้บังคับบัญชาได้ยินไหม ได้ยินไหม สัญญาณหายหมดแล้ว ทุกช่องถูกตัด ตอนนี้ใครเป็นคนออกคำสั่ง แล้วหลังจากนั้น ความเงียบ ความเงียบที่หนักหน่วงยิ่งกว่าระเบิดใดๆ เพราะมันหมายถึงการสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในสนามรบสมัยใหม่ การควบคุม เมื่อการสื่อสารถูกทำลาย กองพันรัสเซียก็เหมือนร่างกายที่หัวใจหยุดเต้นทันที ไม่มีคำสั่งถูกส่งไปข้างหน้า ไม่มีข้อมูลถูกส่งกลับหลัง ไม่มีการขอเสบียง ไม่มีการขอกำลังเสริม และไม่มีใครรู้ว่าศัตรูกำลังเคลื่อนที่ไปทางไหน ทุกหน่วยในสนามเพลาะกลายเป็นเกาะเล็กๆที่แยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิงทหารในแนวหน้าไม่รู้ว่าการล้อมกำลังเกิดขึ้นหลังพวกเขาผู้บังคับหมวดไม่รู้ว่าควรยืนหยัดหรือถอยผู้บังคับกองพันไม่อาจสั่งการแม้ว่าจะต้องการและทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่ยังไม่มีการปะทะใหญ่เพียงครั้งเดียวนี่คือช่วงเวลาที่กองพันตายจริงๆไม่ใช่เพราะถูกยิงจนหมดกำลังแต่เพราะถูกทำให้ตาบอดหูหนวกและไร้สมองสั่งการ ในเสี้ยววินาทีเดียวการสูญเสียศูนย์สื่อสารไม่ใช่แค่การทำลายอุปกรณ์หนึ่งชิ้นแต่คือการดึงเสาหลักสุดท้ายที่ยังตรึงทั้งหน่วยให้ยืนอยู่จากวินาทีนั้นเป็นต้นไปกองพันรัสเซียไม่ได้ต่อสู้อย่างเป็นระบบอีกต่อไป พวกเขาเพียงแค่อยู่รอความพ่ายแพ้ ที่กำลังจะพุ่งเข้ามาปิดล้อมโดยที่ไม่รู้ตัวเลยหลังจากศูนย์สื่อสารถูกทำลายความวุ่นวายก็ปะทุขึ้นรอบกองพันรัสเซียอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง และนี่คือเวลาที่ยูเครนเริ่มเคลื่อนแผนการปิดล้อมอย่างเต็มรูปแบบหน่วยจู่โจมเคลื่อนกำลังเข้ากดดันทั้งสองปีกเบียดรัสเซียให้ถอยร่นโดยที่พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังถูกบีบให้เข้าใกล้กับดักมากขึ้นทุกวินาที ขณะเดียวกันหน่วยต่อต้านรถถังของยูเครนก็เข้าประจำตำแหน่งตามเส้นทางที่คาดว่ารัสเซียจะใช้หลบหนีปิดประตูทุกทิศทางไว้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำเหนือศีรษะของทุกคนโดรนจำนวนมากบินโคจรอยู่เงียบๆทำหน้าที่เป็นดวงตาของยูเครนจับภาพทุกการเคลื่อนไหวทุกการรวมกลุ่มและทุกความพยายามหลบหนีของทหารรัสเซีย ไม่ว่าพวกเขาจะขยับเพียงก้าวเดียวยูเครนก็รู้ทันทีทหารรัสเซียที่ถูกตัดขาดจากคำสั่งเริ่มแตกตื่นบางกลุ่มรีบวิ่งหนีไปทางทิศเหนือหวังหาช่องว่างแต่กลับพบว่าพวกเขาเพียงแค่พุ่งเข้าไปในแนวปิดล้อมของยูเครนโดยตรงบางคนพยายามเสี่ยงวิ่งข้ามทุ่งโล่งเพื่อหนีความกลัวในสนามเพราะแต่โดรนติดตามพวกเขาอย่างไม่ลดละแทบทุกความพยายามจบลงด้วยการถูกโจมตีทันทีเวลา แปดสี่สิบหก รถหุ้มเกราะรัสเซียคันหนึ่งพยายามเร่งสปีดเพื่อทะลวงแนวล้อมแต่ยังไม่ทันเคลื่อนออกจากจุดกำบังโดรนโจมตีของยูเครนก็พุ่งลงมาทำลายมันอย่างแม่นยำลูกเรือที่รอดชีวิตรีบกระโดดออกมาและหลบหนีแต่สุดท้ายก็ถูกจับได้ภายในไม่กี่นาทีเมื่อเข็มนาฬิกาเดินถึง เก้าสิบห้า วงล้อม สามร้อยหกสิบ องศาถูกปิดลงอย่างสมบูรณ์ไม่มีเส้นทางหลบหนีไม่มีจุดรับกำลังเสริมไม่มีความหวังใดถูกส่งมาจากกองบัญชาการด้านหลังยูเครนเริ่มกวาดล้างพื้นที่สิ่งที่พวกเขาพบคือสนามเพราที่ถูกทิ้งร้างปืนไรเฟิลถูกโยนกองไว้แผนที่และเสบียงยังวางอยู่เหมือนไม่มีใครแตะต้อง ชุดปฐมพยาบาลยังไม่ได้เปิดใช้และตำแหน่งที่ควรมีการดื้อดึงป้องกันกลับกลายเป็นเพียงหลุมว่างเปล่าทหารรัสเซียจำนวนมากยอมยกมือเดาห่างบางกลุ่มออกจากสนามเพระด้วยสีหน้าตกตะลึงราวกับยังไม่เข้าใจว่าการปิดล้อมเกิดขึ้นได้อย่างไร โดรนบนฟ้ายังคงบันทึกภาพของกลุ่มทหารที่ยืนรวมตัวกันอย่างหมดเรี่ยวแรง ไม่รู้จะไปทางไหนหรือควรทำอะไรต่อไป ก่อนเที่ยงวันยูเครนสามารถควบคุมพื้นที่ทั้งหมดได้ โดยแทบไม่ต้องเข้าสู่การสู้รบยืดเยื้อ ปฏิบัติการที่กินเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ได้ทำลายทั้งกองพันลงอย่างสิ้นเชิง รวดเร็ว เงียบงัน และเด็ดขาด เมื่อมองลึกลงไป การล่มสลายของกองพันรัสเซียครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นผลสะสมของจุดอ่อนหลายประการที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมานาน จนถึงวันที่ยูเครนเลือกลงมือโจมตีด้วยจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ไม่มีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กองพันแตกพ่าย หากแต่เป็นการรวมตัวของความผิดพลาดมากมายที่นำไปสู่หายนะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ปัจจัยแรกคือสภาพจิตใจของทหารรัสเซียที่ย่ำแย่อย่างหนัก พวกเขาต้องเผชิญกับการขาดกระสุน อาหารไม่เพียงพอ และการหมุนเวียนกำลังพลที่ล่าช้าจนต้องประจำการนานเกินไป ทำให้เกิดความเหนื่อยล้าสะสม ทั้งร่างกายและจิตใจ ความพร้อมในการรบลดลงเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ไม่สามารถยืนหยัดได้เมื่อเผชิญสถานการณ์ตึงเครียด อีกปัจจัยสำคัญคือความล้มเหลวด้านการบัญชาการ กองบัญชาการของรัสเซียต้องดูแลหลายแนวรบพร้อมกันจนเกินขีดความสามารถ ทำให้ไม่สามารถส่งกำลังเสริมให้กองพันนี้ได้ทันเวลา ความล่าช้านี้ทำให้กองพันถูกทิ้งอยู่ลำพัง และเมื่อหน่วยหนึ่งถูกโดดเดี่ยวในสนามรบ ย่อมกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อการถูกปิดล้อม ด้านโลจิสติกส์ก็อยู่ในสภาพทรุดโทรมเช่นกัน การขาดแคลนน้ำมัน การซ่อมบำรุงยานพาหนะที่ไม่ทั่วถึง และการลำเลียงเสบียงที่ล่าช้า ทำให้กองพันรัสเซียไม่มีทรัพยากรเพียงพอในการประคองตัวเอง ราวกับนักสู้ที่กำลังอ่อนแรงและถูกบีบให้ต้องรับหมัดสุดท้าย โดยไม่สามารถตอบโต้ได้ อีกความผิดพลาดสำคัญคือรัสเซียประเมินศักยภาพของยูเครนต่ำกว่าความเป็นจริง พวกเขาเชื่อว่ายูเครนหมดแรง ไม่สามารถเปิดปฏิบัติการเชิงรุก และต้องยึดแนวป้องกันเป็นหลัก ความคิดนี้ทำให้รัสเซียไม่ทันระวังการเข้าโจมตีแบบใหม่ที่ซับซ้อนและทันสมัยกว่าที่คาดไว้ ในทางกลับกัน ยูเครนมีความได้เปรียบด้านข่าวกรองและเทคโนโลยีอย่างชัดเจน พวกเขาใช้โดรนเพื่อสอดแนมแบบเรียลไทม์ ใช้ปืนใหญ่ที่ยิงได้อย่างแม่นยำ ใช้การรบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อตัดสัญญาณสื่อสารของรัสเซีย และประสานงานทุกหน่วยอย่างสอดคล้องราวกับเครื่องจักรที่ทำงานอย่างไร้ข้อผิดพลาด เหนือสิ่งอื่นใด ยูเครนใช้รูปแบบการปิดล้อมยุคใหม่ ไม่พึ่งรถถังจำนวนมาก แต่เน้นหน่วยขนาดเล็กที่เคลื่อนไหวได้คล่องตัว ผสานกับโดรนและการควบคุมข้อมูลข่าวสาร ทำให้รัสเซียไม่รู้ตัวว่าถูกล้อมจนกระทั่งสายเกินแก้ ทั้งหมดนี้ทำให้การล่มสลายของกองพันรัสเซียเป็นผลลัพธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อยูเครนมีความพร้อมในทุกด้าน ขณะที่รัสเซียอ่อนแรงในทุกมิติ เหตุการณ์ล่มสลายของกองพันรัสเซียครั้งนี้ไม่ได้สร้างแรงกระแทกเฉพาะในสนามรบเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงภายในสังคมรัสเซีย โดยเฉพาะในกลุ่มบล็อกเกอร์ทหารที่มักสนับสนุนสงครามอย่างเต็มที่ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ปรากฏขึ้นอย่างดุเดือด พวกเขาเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นการสังหารหมู่ที่เกิดจากความล้มเหลวของผู้บังคับบัญชา ไม่ใช่ความกล้าหาญของยูเครน แต่เป็นความผิดพลาดของผู้นำรัสเซียเอง หลายคนเรียกร้องให้ถอดถอนหรือดำเนินการลงโทษผู้บัญชาการที่เกี่ยวข้อง เพราะปล่อยให้ทางกองพันถูกปิดล้อมโดยไม่มีการส่งเสริมกำลังหรือสั่งถอนตัวอย่างเหมาะสม บางบล็อกเกอร์ถึงกับเตือนว่าหากกองพันหนึ่งสามารถถูกปิดล้อมและพังทลายได้ง่ายเช่นนี้แนวรบทั้งหมดในพื้นที่ดอนเนตสก์อาจกำลังเผชิญความเสี่ยงในระดับสูงมากกว่าที่รายงานทางการยอมรับภายในเครมลินเองสถานการณ์ก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดนายพลระดับสูงเริ่มโยนความผิดให้กันและกัน โดยแต่ละฝ่ายพยายามหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบต่อหายนะ ครั้งนี้มีรายงานว่าการสื่อสารภายในกองทัพเต็มไปด้วยความสับสนและความพยายามปกปิดข้อเท็จจริงทำให้บรรยากาศการประชุมผู้นำทหารตึงเครียดอย่างหนักกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงการว่าการถอนกำลังครั้งนี้เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่วางไว้ล่วงหน้าแต่คำชี้แจงดังกล่าวกลับยิ่งสร้างความไม่พอใจ เพราะหลักฐานภาคสนามชี้ชัดว่ากองพันถูกทิ้งไว้โดยไม่มีการเตรียมการใดๆและภาพทหารจำนวนมากยอมจำนนถูกเผยแพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ตจนชาวรัสเซียเองก็เริ่มตั้งคำถามต่อความน่าเชื่อถือของการรายงานจากรัฐบาล เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงความพ่ายแพ้ทางทหารแต่กลายเป็นปัญหาทางการเมืองที่กัดกินความเชื่อมั่นทั้งในกองทัพและสังคมรัสเซียไปพร้อมกันการปิดล้อมกองพันรัสเซียครั้งนี้ไม่ได้สร้างผลกระทบแค่ในทางยุทธศาสตร์แต่ยังทิ้งรอยแผลลึกในจิตใจของทหารรัสเซียทั่วแนวหน้าการถูกล้อมถือเป็นสถานการณ์ที่ทหารทุกคนหวาดกลัวที่สุดเพราะมันหมายถึงการขาดทางหนีการขาดความช่วยเหลือ และความเป็นไปได้ที่ชะตากรรมจะจบลงด้วยความตายหรือการยอมจำนน ความหวาดกลัวนี้เริ่มแพร่กระจายไปยังหน่วยข้างเคียงอย่างรวดเร็วทหารหลายคนตั้งคำถามกับผู้บังคับบัญชาของตนว่าพวกเขาจะถูกทอดทิ้งเหมือนกองพันที่เพิ่งล่มสลายหรือไม่ พวกเขากำลังถูกล้อมอยู่โดยที่ไม่มีใครบอกหรือเปล่า คำถามที่ไม่มีคำตอบเช่นนี้กัดกินความเชื่อมั่นภายในกองทัพ และเมื่อความลังเลเริ่มเกิดขึ้นการถอยร่นและการพ่ายแพ้ก็อาจตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยังทำลายภาพลักษณ์เดิมที่ว่าแนวรบดอนเนตสก์เป็นพื้นที่ที่แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง การสู้รบที่ยืดเยื้อรายวันกลับถูกพลิกสถานการณ์ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงยูเครนสามารถทำให้ทุกฝ่ายต้องมองสนามรบใหม่อีกครั้ง และแสดงให้เห็นว่าสงครามไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงด้วยการรุกครั้งใหญ่ แต่สามารถพลิกทิศทางได้ด้วยช่วงเวลาสั้นๆที่ศัตรูแตกสลายจากภายใน เหตุการณ์นี้จึงเป็นมากกว่าการรบหนึ่งครั้งมันคือสัญญาณว่าแนวโน้มของสงครามอาจกำลังเปลี่ยนไปและอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าในอนาคตหากคุณต้องการติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกข่าวสารที่ชัดเจนและมุมมองที่ไม่มีการบิดเบือน ขอเชิญกดไลค์และกดสมัครช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญบนสนามรบครั้งนี้เมื่อมองย้อนกลับไปปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้เพียงเผยให้เห็นช่องโหว่ของกองทัพรัสเซียแต่ยังตอกย้ำความจริงสำคัญของสงครามยุคใหม่ว่าผู้ชนะไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายที่มีจำนวนมากกว่าหรือมีอาวุธหนักเหนือกว่าแต่คือฝ่ายที่เข้าใจข้อมูลใช้เทคโนโลยีได้อย่างชาญฉลาดและรู้จักลงมือในจังหวะที่ศัตรูอ่อนแอที่สุดยูเครนแสดงให้เห็นความสามารถดังกล่าวในระดับที่ชัดเจนเกินกว่าที่หลายฝ่ายคาดการไว้สิ่งที่เกิดขึ้นยังสะท้อนว่า ความล้มเหลวด้านการบัญชาการและการประเมินสถานการณ์ผิดเพียงเล็กน้อย สามารถลุกลามกลายเป็นหายนะในเวลาอันสั้นได้ หากไม่มีการตรวจสอบและปรับกลยุทธ์อย่างจริงจัง เหตุการณ์ที่ดอนเนสอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่า ซึ่งรัสเซียต้องเผชิญในอนาคต ในอีกมุมหนึ่ง ปฏิบัติการนี้เป็นบทเรียนสำคัญต่อโลกตะวันตก ว่าการสนับสนุนด้านข่าวกรองและเทคโนโลยี ให้ยูเครนสามารถเปลี่ยนความสูญเสียที่ต้องแบกรับทุกวัน ให้กลายเป็นความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างไร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนชัดเจนว่า การสนับสนุนที่ถูกต้องสามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามได้จริง สำหรับผู้ชม เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นตัวอย่างของความจริงที่ว่า สงครามไม่เคยหยุดนิ่ง แม้ภาพภายนอกดูเหมือนแนวรบจะคงที่ แต่เบื้องลึกอาจกำลังเดือดพล่านด้วยการแข่งขันด้านข่าวกรอง การทดสอบกำลังใจ และการวัดความสามารถของผู้นำทั้งสองฝ่าย ทุกความเคลื่อนไหวเล็กน้อยอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้ เราจะติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิด และนำเสนอทุกแง่มุมอย่างตรงไปตรงมา หากคุณต้องการรับข้อมูลที่ชัดเจนรอบด้าน โปรดอยู่กับเราในทุกตอนถัดไป